เป็นโสดรู้สึกดีมากเลยค่ะครูนะครับนะโอเคครับ แต่ถ้าคุณอยากสละโสดมาหาครูคมนะครับ <laughs> ถ้าโอเคหนูรู้สึกว่าหนูเป็นโสดแล้วหนู มีความสุข ครูยินดีด้วยนะครับแต่ถ้าหนูรู้สึกว่าเป็นโสดแต่หนูอยากมีคู่แนะนำให้เรียนสั่งจิตชีวิตคู่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยราคาคลาสเนี่ยคุณยังได้ราคาพิเศษนะครับคนที่ต้องการ เจอคู่ชีวิตที่ใช่เจอคนที่ดีที่สุดเจอคนที่คุณต้องการเพราะสิ่งนี้มันคือระบบประสาทสมองของคุณเองที่ไปบล็อกไม่ให้คุณเจอ คนที่คุณต้องการ คุณเดินห้างคุณเดินผ่านคนกี่คนแล้วตอนนี้ เป็นร้อยเป็นพันคนแล้วมั้ง ทำไมคุณไม่เจอคนที่ดีสักคนเลยอ่ะทำไมคุณไม่มีโอกาสได้คุยกับใครเลย ทำไมคนที่คุณตามหาคนที่คุณอยากได้มันไม่เจอเลย มันคือระบบการล็อกโฟกัสของสมองมนุษย์ครับที่เรียกว่า Reticular Activating System นะครับ เพราะงั้นเนี่ยอยู่ในสั่งจิตชีวิตคู่นะคุณไม่มีทางเจอเด็ดขาดถ้าคุณไม่เข้าใจ ระบบประสาทของตัวเองที่ ทำให้มันทำงานได้อย่างเต็มที่ที่สุดและทำให้คุณมีตัวเลือกมากที่สุดทำไมทำไมบางคนหน้าตาไม่ดีแต่ แฟนสาวแฟนชาวบ้านมาหลงรักอ่ะทำไมบางคนหน้าตาไม่ดีแต่มีตัวเลือกเยอะอ่ะในขณะเดียวกันที่กูก็ perfect นะกูก็หน้าตาดีกูก็หุ่นดีทำไมคุณไม่เจออ่ะ เป็นเพราะอะไร คุณไม่เคยสังเกตเหรอ ทำไมบางคนหน้าตามันไม่ดีเลยแต่ความรักมันโอเคมากในขณะที่ฉันโอหน้าตาโอเคมากแต่ความรักไม่ดีอ่ะเกิดจากอะไรอะคุณว่า เรื่องนี้มีเหตุผลนะครับอยู่ในสั่งจิตชีวิตคู่สอนให้คุณสละโสดนะครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย นะครับราคาพิเศษปัจจุบันนี้นะครับอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับนะโอเคไหมครับ